ครับสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางบ้านนะครับ จากผ่านทาง Facebook Live โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
นะคะก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคะเพราะฉะนั้นข่าวที่เรา ได้ยินกันหนาหูในทุกๆวัน แล้วก็อย่างต่อเนื่องมาเกือบระยะเวลา 2 ปีเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของโควิด-19 นะคะ จากสถิติที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ก็มีอยู่ประมาณ 1.5 ล้านคน เสียชีวิตจริงๆอยู่ไม่ถึง 1% นะคะ เกือบๆ 1% นะคะ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลเองไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยก็มีขีดความสามารถในการรองรับแล้วก็ในการจัดการ นะคะผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด-19 ได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับบำรุงราษฎร์เองนะคะเราเองก็ได้มีการสะสมองค์ความรู้ตั้งแต่เริ่มมีการแพร่ระบาดในเรื่องของโควิด-19 นี้นะคะแล้วเราก็มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการด้านของโควิด-19 นะคะมีการจัดตั้งศูนย์ให้ข้อมูลให้ความรู้ด้านของวัคซีนโควิด-19 นะคะรวมกระทั่งมีการบริหารจัดการทั้งภายในโรงพยาบาลเองการ มีสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆเพื่อให้ความรู้ให้กับ บุคลากรทั่วไปให้กับคนไข้ทั่วไปนะคะในการดูแลป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้ติดเชื้อโควิด-19 นะคะเพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า บำรุงราษฎร์มีความพร้อมทั้งในด้านของแพทย์บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ทุกๆด้านนะคะเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยทั้งผู้ป่วยโควิด-19 แล้วก็ผู้ป่วยปกติทั่วไปนะคะณขณะนี้เราขอยืนยันว่าบำรุงราษฎร์เองมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะดูแลผู้ป่วยทุกกลุ่มนะคะแล้วก็จะทำให้ผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างเป็นปกตินะคะ ทีนี้มาพูดถึงตัวของโควิด-19 เองตัวหลิงก็คิดว่าหลายๆคนก็คงมองว่าเอ๊ะมันจะอยู่กับเราไปถึงเมื่อไหร่นะคะณวันนี้หลายท่านเองก็คลายความตื่นตระหนกไปเยอะพอสมควรแล้วนะคะก็จะเห็นว่าจริงๆโควิด-19 ก็อาจจะเป็นเหมือนไวรัสชนิดหนึ่งที่ยังคงต้องอยู่กับเราไปเพียงแต่ว่าเรากำลังอยู่กับเรื่องของวัคซีนซึ่งทุกคนกำลังรณรงค์นะคะรวมถึงภาครัฐ ให้บุคลากรคนไทยนะคะแล้วก็ผู้ป่วยที่อยู่ประเทศไทยทุกคนเนี่ยได้รับวัคซีนอย่างทั่วถึงนะคะทั้งนี้หลายท่านคงมีองค์ความรู้ที่ดีแล้วนะคะว่าการฉีดวัคซีนก็ไม่ได้เป็นบอกตัวการันตีว่าเราจะไม่ติดเชื้อโควิด-19 นะคะแต่ทำให้สามารถบรรเทาความรุนแรงที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะเป็นเหตุให้มีเหตุการแถลงข่าวเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ก็บำรุงราษฎร์เองจากการที่เราสั่งสมองค์ความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ในด้านการรองรับการรับมือโควิด-19 นี้เราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยเหลือประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยทั้งผู้ที่ติดเชื้อแล้วก็ผู้ที่หายจากการติดเชื้อแล้วทุกๆคนนะคะซึ่งจะเห็นว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อ 1.5 ล้านก็หายจากการติดเชื้อ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็มีอีกจำนวนถึงประมาณ1.3 ล้านแสนกว่าคนเนี่ย เราจะจัดตั้งคลินิกอะไรขึ้นมานะคะ วันนี้เราจะแถลงข่าวในเรื่องของบำรุงราษฎร์โควิด-19 Recovery Clinic นะคะ ซึ่งจะมีคอนเซปต์ในเรื่องของ COVID Solution อยู่ 3 คอนเซปต์ใหญ่ ๆ ด้วยกัน คอนเซปต์ที่ 1 ก็คือเรื่องของ Now Normal COVID Solution เราจะอยู่กับโควิดอย่างนี้ไปได้อย่างไรนะคะ พฤติกรรมในหลาย ๆ คนอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนจะต้องมีการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อย ๆ นะคะ แล้วเราจะต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตนะคะ ในการที่เราจะบินไปต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งบางทีตอนนี้ เวลาที่เราจะไปทานอาหาร เราจะไปต่างจังหวัด ก็จะมีหลาย ๆ ร้านเนี่ยจะต้องดูว่าเรามีการฉีดวัคซีนหรือยังนะคะ แล้วยังไม่พอเรายังได้สิทธิพิเศษอีกบางคนก็ได้ให้เสนอ discount สำหรับผู้ได้รับวัคซีนแล้วนะคะ นั่นก็คือคอนเซปต์แรกนะคะ คอนเซปต์ที่ 2 ก็คือ fighting COVID solution สำหรับผู้ที่ติดเชื้อแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องมีความหวาดกลัวนะคะ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เองมีความพร้อมนะคะ ที่จะดูแลท่านเป็นอย่างดีนะคะ จะเห็นว่าผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยเราดูแลเป็นอย่างดี เรามีการจัด Facility ไม่ว่าจะเป็นการจัดแยกระหว่างโควิดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด ผู้ป่วยที่เป็นปกติ ICU ที่มีความเชี่ยวชาญ มีความพร้อมด้านของเครื่องมือนะคะ ที่จะดูแลผู้ป่วยให้พ้นจากภาวะวิกฤตได้นะคะ แล้วก็คอนเซปต์สุดท้ายก็คือ Recover COVID Solution นะคะ ก็จะดูว่าหลังจากที่คนไข้ป่วยเป็นโรคโควิดแล้วหายแล้วเนี่ย ทุกๆท่านจะคุ้นชินมากกับคำว่า long COVID หรือว่า post COVID syndrome นะคะ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นอาการที่ผู้ป่วยซึ่งหายแล้วก็ยังมีอาการคล้ายๆ ยังมีอาการอ่อนเพลีย บางคนก็จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ มีอีกหลาย ๆ โรคซึ่งเราก็คิดว่ามันเกิดจาก post COVID effect นะคะว่าแล้วตรงนี้เราจะดูแลตัวเราเองอย่างไรนะคะ คาดว่าคงมีหลาย ๆ ท่านซึ่งประสบปัญหานี้อยู่ แล้วก็ไม่รู้จะหันไปพึ่งพาอาศัยที่ไหนนะคะ ณ วันนี้ในทุก ๆ กลุ่มนะคะ ทั้งผู้ป่วยที่แข็งแรงดี ผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดอยู่ หรือผู้ป่วยที่หายแล้ว สามารถมาใช้บริการที่บำรุงราษฎร์โควิด-19 Recovery Clinic ได้นะคะ ทั้งนี้รายละเอียดของโควิด-19 Recovery Clinic ของบำรุงราษฎร์จะเป็นอย่างไรนะคะ คงไม่มีผู้ใดสามารถที่จะให้รายละเอียดได้ดีเท่ากับวิทยากรที่อยู่ด้านหลังของหลิง3ท่านตรงนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ ท่านแรกก็คือนายแพทย์สุธรชุตินิยมการนะคะ รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการนะคะ ท่านที่2นะคะ อาจารย์วิวัฒน์วงศ์ศิริศักดิ์นะคะ อายุรแพทย์ของเรานะคะ ทุกท่านหลาย ๆ ท่านที่เป็นลูกค้าของบำรุงราษฎร์รู้จักอาจารย์เป็นอย่างดีนะคะ และท่านที่3ก็คือนายแพทย์เดชจงนรังสินนะคะ เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการด้านเวชบำบัดวิกฤตนะคะ ทั้ง3ท่านก็จะมาให้ความรู้นะคะว่า บำรุงราษฎร์โควิด-19 Recovery Clinic เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ แล้วสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้ป่วยอย่างไรนะคะ
ดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับ ที่ให้ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ จากหลังจากที่ท่าน CEO ของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้กล่าวเกริ่นนำไปแล้วนะ
ในส่วนของผมก็จะพูด เกี่ยวกับเรื่อง คนไข้กลุ่มที่ ยังไม่เป็นโควิดและ หรือว่าหายแล้วนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่ทราบที่กันดีว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่การติดเชื้อโรคระบาด การเดินทางของทั่วโลกก็แทบจะหยุดชะงักกันหมด เราก็อยู่กับมันมาตั้ง2 ปี แต่ว่ายังไงก็ตาม เราก็ต้องอยู่กับมันไปเรื่อยๆนะฮะเพราะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มี การให้บริการคนไข้ซึ่ง หลังจากระหว่างนี้หรือว่าหลังจากโควิดดีขึ้นแล้วเนี่ยนะมีการเดินทาง แล้วจะต้องเตรียมตัวยังไงเราต้องปฏิบัติตัวยังไงแล้วเราทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะให้บริการช่วยเหลือ กับคนไข้กลุ่มนี้ยังไงก็เกิด เรียกว่า travel clinic ขึ้นมา ในช่วงโควิด period นี้นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องมาดูว่ากลุ่มคนไข้ที่กำลังจะเดินทางช่วงนี้มันแยกเป็นอย่างง่ายๆก็คือคนที่มีความจำเป็นนะฮะคนมีความจำเป็นก็แน่ๆคือ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเด็กซึ่งต้องไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือว่าต้องไป เรียนต่อปริญญาโทปริญญาโทปริญญาตรีเหมือนกันนะฮะหรืออันที่สองคือกลุ่มที่ต้องไปทำงานต่างประเทศแล้วก็กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มประเภทที่ ไป ส่วนตัวไปเที่ยวหรืออะไรก็ตามอันนี้การเตรียมตัวบางคนอาจจะ มีความกังวลโดยเฉพาะช่วงนี้ว่าต้องเตรียมตัวยังไง นะฮะ อย่างแรกเลยนี่ก็จาก เรื่องเด็กก็คือที่จะไปเรียนต่อนี่แน่ๆเลยว่าการ apply ที่ไปที่นู่นเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและก็เรื่อง ของวัคซีน นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะเราทางเราก็จะมีบริการในแง่ว่า มีวัคซีนอะไรที่เราจะต้องทำให้มัน complete เพื่อจะให้เด็กไปเรียนต่อได้ด้วย ไม่มีปัญหาในแง่ว่าโรงเรียนกับนักเรียนจะต้องมานั่งแก้ไขกัน เพราะนั้นช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่บอกว่าเด็กเนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนแต่ละโรงเรียนจะมี requirement หรือว่าความต้องการของวัคซีน แต่ละโรงเรียนก็ต่างกันแต่ว่าทางเราก็จะมีบริการตรงเนี้ยว่าจะทำไงให้วัคซีนอย่างเช่นว่า คอตีบาดทะยักอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีการ complete ให้มันครบวงจรแต่อย่างอื่นเราก็ต้องขออนุญาตทางผู้ปกครองก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือการเตรียม ข้อมูลเบื้องต้นโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีน ในเด็กๆที่เขาเคยฉีดประวัติในอดีตเตรียมให้พร้อมก็จะทำให้เกิดความสะดวกในแง่ การเสริมเติมวัคซีนที่ขาดไป แล้วก็อันที่สองคือในกลุ่มนี้แน่ๆผู้ปกครองก็ต้องเป็นห่วงเด็กไปต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะ เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแนะนำนะฮะว่า ต้องเตรียมอะไรไปแล้วบ้างนะฮะเตรียมตัวยังไงโดยเฉพาะอาจจะต้องมีการเตรียมเช่นยา ประจำตัวเบื้องต้นที่จะรักษาเบื้องต้น และหรือถ้าเกิดว่าไปถึงที่นู่นแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย แน่ๆเลยถ้าเกิดว่า เราไปต่างแดนอ่ะเพราะฉะนั้นก็ จะมี telemed ในแง่ว่า ให้ ผู้ป่วยหรือว่าเด็กเนี่ยสามารถจะ ส่ง telemed มาเพื่อจะสอบถามการเจ็บป่วยเบื้องต้นและทางเราก็จะมีการบริการในแง่ ปรึกษา ให้คำแนะนำเบื้องต้นการรักษาว่าอาการอย่างนี้ควรต้องทำยังไงต่อ ถ้าผู้ปกครองจะได้คลายความกังวลไปได้ระดับหนึ่งนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เราทำได้ช่วงนี้ ส่วนคนอื่นที่เกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่ต้องไปเนี่ยแน่ๆ requirement ของที่ทำงานเนี่ย คนไข้กลุ่มนี้ก็เป็นมักจะเป็นกลุ่มที่ อายุเยอะแล้วถ้าเกิดท่านมี โรคประจำตัว หรือว่ามียาอะไรที่กินอยู่ประจำเนี่ยนะเราก็สามารถจะมาตรวจร่างกายแล้วก็ สามารถจะให้คำแนะนำแล้วก็เขียนใบรับรองในแง่ว่าถ้าเกิดคุณมีโรคประจำตัวอะไรมียาอะไรเราก็สามารถจะเขียนใบ รับรองแพทย์เพื่อให้คนไข้ถือไปเมื่อมีปัญหาที่ต่างประเทศนะฮะคนไข้ก็สามารถจะยื่นไอ้ใบ document อันเนี้ยนะไปให้หมอซึ่งสามารถจะ เรียบเรียงแล้วทางหมอก็เข้าใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ รู้ว่ายาการนำยานี่บางทีเนี่ยการนำยาไปต่างประเทศเนี่ยถ้ามีเม็ดยาอย่างเดียวแล้วไม่มีใบรับรองแพทย์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ มีปัญหาได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะปัญหานี้เราก็สามารถจะทำให้มันเป็น complete ได้ และในทำนองเดียวกันถึงแม้ว่าคนไข้ไปที่ต่างประเทศแล้วมีปัญหาก็สามารถ telemed มาปรึกษาเบื้องต้นได้แน่นอน แล้วก็วัคซีนแต่ละประเทศนี่ก็อยู่ที่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาต้องการ requirement อะไรอย่างเช่นแอฟริกาใต้บางทีอาจจะมีวัคซีนที่แตกต่างจาก ประเทศอื่นอาจจะเราก็ให้คำแนะนำในแง่การเสริมให้วัคซีนให้ตรงตามความต้องการก่อนเดินทางทุกอัน และแน่นอนก็คือเรื่องโควิดวัคซีนถ้าเกิดว่าคนไข้ มีประวัติเก่าแล้ว น่าจะต้องเอามาให้ชัดเจนเราจะได้เขียน มี certificate นะเป็นวัคซีนพาสปอร์ตให้นะฮะอันนี้ ก็เป็นการเสริมเติมได้อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนซึ่งค่อนข้างจะ เรียกว่า ทำในแง่ การ travel ของคุณน่ะ มันสมบูรณ์แล้วก็จะได้ไม่มีความกังวลในแง่เรื่องสุขภาพและเรื่องการรักษา ที่อยู่ต่างแดน นะ อันนี้ผมว่า
ครับ
พอจะควบคุมได้เนาะ
ครับผม
ต่อ
ป่วยโรควิกฤตใน ICU เนี่ยก็จะมากขึ้นมากกว่านี้ ก็คืออย่างเช่นเราอาจจะกำลังคุยถึงว่าจะถ้าคนมีอาจารย์ทางด้านโรคหัวใจอาจารย์โรคติดเชื้ออาจารย์ทางด้านระบบทางเดินอาหารนะครับเนื่องจากคนไข้เขามีติดเชื้อที่ทางเดินอาหารแทรกซ้อนขึ้นมามีอาจารย์ทางด้านโรคไตอาจารย์ทางด้านโรคปอดโดยเฉพาะอาจารย์ทางด้านกายภาพบำบัดนะครับก็
เราก็ ต้องให้เขามั่นใจว่าเขาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแต่ระยะเวลาเขาเนี่ยถ้ารู้ไทม์ไลน์ว่า มันเป็นแล้วหายเท่าไหร่เมื่อไหร่ คนไข้มักจะสบายใจ ตอนนี้ที่ว่าเขาไม่สบายใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่าหายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตรวจแล้วสมรรถภาพเขาแค่นี้ หลังจากฟื้นฟูแล้วดีขึ้นแค่นี้
การดำเนินการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของโควิดนะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการภายใต้แนวความคิด ที่เราพัฒนาใน service ตัวนี้นะครับ